สวัสดีนะครับผมเหมียวคุงเกมเมอร์ครับ ตอนนี้มาอยู่กับ Slender Man Part 2ครับ หลังจาก part แรกที่แม่งตัดไปอย่าง ไม่รู้ อ่ะ ตอนนี้ก็พาอีกคนหนึ่งมาแล้วอ่ะทีมงาน อ่ะคุณบิวครับผม
ฮัลโหล
อ่ะแล้วสังเกต part แรกครับ part แรกจะไม่มีหญ้าครับ part 2มีหญ้าครับ เพราะผมไปปรับกราฟิกอะไรนิดหน่อย กราฟิกตอนเข้าหน้าเกมเฉยๆ
โอ้โหผมเห็นนี่เห็นภาพเป็นพิกเซลเลยฮะ
ไป แบบนึงนะผมก็เห็นต้นหญ้าเป็นพิกเซล
โคตร HD
โอเค สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ ไม่ใช่มงคลฟิล์ม
มงคลฟิล์มแต่ใช้ดิจิตอล
ดู ภาพสวยดีนะ ดูเดี๋ยวดูแสง โอ้โห
โอ้กูเห็นเป็นวับวับเลยครับ
โอ้ยไกลเดินแถวนี้วะ
เห็นเกมเป็นวับวับเลย
ดู โอ้โห แสงมันจ้าเหลือเกิน ส่องนานๆแล้วตาจะบอด ผมเดินช้าๆผมเดินช้าๆแล้วกัน เนี่ย พอผมปรับภาพเป็นกู๊ดนี่รู้สึกแบบ อะไรต้นไม้เยอะขึ้นนะ
ดูเป็นป่าขึ้นมา
อือฮึ โอเค แล้วผมก็ลองไปดูของพี่เอกนะ ผมทำไมผมดำเนินเนื้อเรื่องไม่เหมือนพี่เอกวะ ของพี่เอกเขาเดินออกจากบ้านปั๊บเขาจะเข้าหน้าโหลดเลยของผม เดินออกจากบ้านปั๊บแม่งยังมีเนื้อเรื่องต่ออีกอะเนื้อเรื่องให้เราไปเปิด generator เล่นอีก โอเค รถคันนี้ไม่ต้องดูหรอก มันไม่มีเหี้ยอะไรหรอก มันทำให้เราหลอนเฉยๆ
อาจจะเป็น อะไรวะ อาจจะอัปเดตใหม่ทำให้มันดีขึ้นไง แล้วก็รู้สึกว่าเกมนี่ล็อก frame rate ไว้ที่30
ใช่ เนี่ย ของผมดูไอ้ตรง คุณบิวเห็นไอ้ตรงเลขแฟดเลขแฟดใช่ไหม
แถบแป๊บ เห็นครับ ใช่ ไม่เคยเกิน31เสร็จแล้วเกมล็อกไว้ที่30ก็ดีแล้วถ้า 60 FPS กูคงช็อกตายฮะ
แป๊บนึงนะ เออจริง ผมไม่กล้า เอ้ย ผมเล่นนี่ไม่ได้เลย GTA อ้าว ตัวเราเป็นผู้หญิงเหรอ เพิ่งสังเกต เพราะดูรูปร่างแล้วเป็นผู้หญิง
เออ น่าจะใช่ ผมเห็น delay หน่อยๆนะ เดี๋ยวตกใจแล้วผมค่อยตกใจก็ไม่น่าจะแปลก
ไม่ โอ้ย ตอนนี้อยากให้แชร์เสียงมากเลยเนี่ย กูเจออีกแล้วแม่ง พวกเองจะเดินอะไรแถวนี้เนี่ย
โอ้โหโคตรมืดบอกเลย
เนี่ย อย่างแรกเราก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นที่ให้เด็กเล่นนะ
โอ้โห ยิ่งมืดภาพยิ่งแตกว่ะ เอ้ย แต่ยังพอดูได้ ไม่เป็นไรฮะ สีทนได้ครับ
เฮ้ย คราวนี้ประตูปิด ไม่แง้มเว้ย โอ้โห หลอนกว่าเดิม โอ้โห เปิดด้วยนะ
โอ้ยต้อนรับยังไง เนี่ยเขาชวนเราไปกินข้าวไงเนี่ยเห็นไหมเก้าอี้เขาก็เอียงมาให้
โอ้โห โอ้โห โอ้กูไม่อยากกินกับมึง ไอ้แปะหน้าขาวเอ้ย
เขาอุตส่าห์ แต่เขาก็มาบีบคอ
คุณแมรี่ กูไม่รู้จักนะ
แมรี่
อะไรอ่ะ
นี่อะไรอะ ลุกเดอะอะไรเฮาส์เหรอ
Look the house
เรือเอาสักอย่างอ่านไม่ละ
อะไรเกี่ยวกับบ้านอะ
อ่าน อ่านผิดอ่านถูกก็ช่างแม่นเลยฮะ
เพราะว่ากูไม่เก่งอังกฤษ นี่ไง มันแรนดอมมาอยู่ห้องครัว โอ้เอ้ย
เออเพราะว่าตอนผมดู part แรกมันอยู่ตรงโต๊ะห้องถัดไปใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
อ่าฮะ
เพิ่งดู part แรกสดๆเลย
เนี่ยผมอยากจะทำ achievement นี้มากเลยอะ achievement กดเปียโนเนี่ย
จะเล่นเพลงอะไรนะครับ
มันไม่เล่นเพลงแล้วมันก็ตึงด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 ึงเนี่ย
โอ้ยกูเห็นแล้วไข่ต้มไหมนั่นน่ะ
ไอเนี่ยนะส้ม
แต่ กูเห็นนึกว่าไข่ต้มเย็นแหม
เราเล่นเป็นอลันเวกครับ ชวนผมเข้าสกายได้บ่
ไม่ด้วย
ใครวะ
เอาครับ
คุณบันแย้มเหรอวะ คุณบันแย้มบอก
คุณบานแยมคุณบานแยม
โอเคเดี๋ยว โอ้ฮาวะ ชวนผมเข้าสกายได้บ่ ฮาวะ
จีบเขาเข้ามาครับ
เดี๋ยวเราขออัญเชิญเขาก่อนครับโอเค เราก็เห็นหน้า ไปกูชวนใครมาเนี่ย เอาออกจากกลุ่มนี้
แล้วเขาไม่รับ
โอเค ชิป โทร เดี๋ยวก่อนนะกูกดโทรป่ะวะ แป๊บนึงนะผมก็กดโทรแล้ว แป๊บหนึ่งนะ <laughs> รู้สึกมีปัญหากับทางทีมงานว่ะ 1 EA โอ้โห
What the fuck
แป๊บเมื่อกี้เน็ตใครหลุด
ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆผมก็ปุ๊บออกไปเลย What the fuck เลยกู
ผมก็งง เดี๋ยวผมชวน
ไปได้บอก
คุณปั่นแยมแล้วนี่หว่า หายโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้ได้
แล้วเนี่ยปัญญาเข้ามาแล้วสวัสดีครับขอเสียงหน่อยครับ
คุณปั่นแยมเข้ามาแล้วเหรอทำไมผมยังเห็นหน้าคุณบิวอยู่เลยวะ ช่างมาเถอะ
ผมเห็นหน้าปัญญามาเนี่ยขอเสียงหน่อยครับปัญญา
ด้วยพลังแห่งคาเมนไรเดอร์ เดี๋ยวผมขอนั่งฟังนะใช่ ภารกิจต่อไปครับเราต้องหา ไอ้นี่ซัมเค
โอ้โหไอ้เคียกูดูไม่รู้เรื่อง
จะแก้ไฟเช่นเดิมโอเค
ปัญญาเห็นภาพเป็นไงครับแหลกไหม หรือมันเป็นผลพวงที่การ์ดจอกูกาก
มาคุณบิวก็ไม่กากก็ไม่กากนะการ์ดจอก็เท่าผมอะ
ก็พอๆกันฮะเล่นอะไรได้ก็ ใครคนนึงเล่นอะไรได้ก็เล่นได้หมด
ดึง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 
คาดว่าเหมียวไม่น่าจะเจอไอ้ Slender อีกไม่ช้านานถ้าได้ไปฉายแล้ว
อย่างเงี้ยด้วยพลังแห่ง Alan Wake
นี่พอได้ไปฉายแล้วให้ต้องออกไปข้างนอกหรือเปล่าวะถ้าจะไม่ผิด
มันจะได้ยินเสียงกรี๊ดเว้ย
อ๋อได้เสียงกรี๊ดก่อนแล้วเราค่อยออกไปข้างนอก
ใช่ มัน drop เดิมกับเมื่อวานเนี่ยโถ
พิกอัพ
เนี่ยเห็นไหมโอ้ภาพเขียน arctic เนี่ยฮะโห Arctic Circle
พวกกาวิตี้
เนี่ยเขาบอกว่า can you see it can you
เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
คุณไม่เห็นมัน
กูเห็น
คุณไม่สามารถเห็นมัน
หน้าค่ะ
อะไรประมาณใช่ไหม
กูเห็นหน้าขาวที่อยู่ด้านซ้ายฮะ กาวิตี้สลักไว้
โอ้ย พอดีมีผู้หญิงกรีดขอความช่วยเหลือ เราเป็นพระเอกตัวจริงกระทิงแดง
พระเอกตัวจริงไม่มีกระทิงแดง
ไอ้นี่ผมก็หลอนกับคุณป่านแย้มเมื่อวานนะ อยู่ดี หันมาอีกทีนึงทำไมเหมือนมีคนเขียนอะไรตรงนี้วะ
มันมีอยู่แล้วครับ
เฮ้ยเชี่ย ตกใจ ทะลุประตู
ผมดูไม่ค่อยรู้เรื่องผมเลย
โอ้
ไอ้เขาเรียกอะไรวะ อ้าวเสียงสะท้อน
พอดีนะ ของผมอ่ะ <laughs> มันมีอาชีพอันหนึ่งมันบอกว่า โอ้ให้คุณเล่นสไลเดอร์ซะ ได้เลย
แต่ผมหาชิเมนในหน้าคนนั่นมากกว่า
นะ เออเกมหลอนแต่มึงเอารูปเก้าแก๊กมาเนี่ยนะ โอ้โห เวรกรรม
สำเนาถูกต้องเลยฮะ โอ้
เดี๋ยวก่อนนะ
โห
เดี๋ยวก่อน
แหลกสุดๆเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ กูออกจากบ้านมากูเจอเลยเหรอ
ไหนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อกี้ ผมเดินออกจากบ้านปั๊บมันจะมีแสบ ยังไงอ่ะ กล้องเราเหมือนจะพังอ่ะ
คือ
แบบเหมือนจะใกล้จะพัง
อ๋อคือซ่า
ใช่
เนี่ยผมเปิดเต็ม้จอเลย
โอ
ตายด้วยกันเนี่ยแหละ
ไป ตอนนี้ผมไม่กล้าเดินไปไกล เจอ generator หนึ่งเครื่อง แล้วก็แบบกล่าวว่า GG ใจอยู่นะละ
GG ไง easy
ไป
การ pick up paper มันไม่ยากหรอกครับ
ใช่ เราแค่เปิด generator ปุ่มซูม
ไม่เปิด generator ของฮาร์เกอร์จำได้ไหมต้องไม่มีใช่ไหม
ของพี่เอกเขาไม่มี แต่ของไม่ของผมมันมีวะ
ไม่มี อัปเดตนะต้องเข้าใจพี่เอกเขาเล่นเมื่อ2 ปีที่แล้วนู่น
อ้าว เกม2 ปีที่แล้วเหรอ โถเอ้ย เราก็นึกว่าเกมปีแล้วปี เออ ช่างมันเถอะ
เกมนานแล้วนะฮะเกมนี้
บ้านถูกไฟไหม้ โอเค ก็เป็นข่าวดีนะ
ตายทั้งครอบครัว ฮะไฟไหม้ข่าวดีเหรอวะ
<laughs> ไม่รู้ ถามว่ากูอยากจะเจอไอ้แป๊ะหน้าขาวไหม กูเมื่อวานก็ต่อรองกับการขายข้าวสารกับเขา เขาไม่ยอมขายข้าวสารกับผมเลย ให้ตายเถอะ
เมื่อวานก็ต่อรองแล้วว่าเอาครึ่งโล
เขาขายแค่5 บาทฮะ โอ้โห
เออ โอ้
รีบไปไหม
เชด
รีบไปไหม
เชดกาย
นะ รีบไปไหม
ข้างบนนั้นใช่ไหมนะข้างบนนั้นใช่ไหมนะ
ใช่ ใช่ รีบไปไหม
โอ้โหเฮียพระเอก
นะ
MV
มึงคิดว่ากูถ่าย Discovery สารคดีสัตว์
ซูมซูมเหมียวซูมโอ้พระเอก
ซูมไม่ได้ซูมกดตัวไหนอะ
MV อย่างงี้
มันไม่มีสอนให้ผมว่ะ
เอ้ยกดอะไรวะ เลื่อนเมาส์เหรอใช่ไหมเลื่อนลูกกิ้งเมาส์หรือเปล่า
เลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้
จะไม่ได้ซูมตัวไหนว่าถ้าเห็นฮาร์ล็อกเกอร์ซูมได้โอ้พระเอก MV ไงฮะเขามาถ่าย MV
อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้ตัวละครเราทำอะไรวะ อ๋อได้แล้วดีฮะ
เออเนี่ยพระเอก MV เห็นไหม
ดีดดี
<laughs>
ดีด
เขามาถ่าย
พี่ครับผมต่อรองกับข้าวสารเว้ยผมเป็นไอ้แป๊ะคนเดิมนะข้าวสารนะ 5 โลอ่ะนะคงจะกินกันได้
MV นะ
แบ่งได้กันทั้งครอบครัว
5 โล ลดสัก50%นะพี่ โหยืนเท่เลยนะมึง
ดี ด
ยืนีโคตรเท่
ดี
ยืนโคตรเท่อะบอกเลย
ตอนเนี้ยไม่กล้าเก็บกระดาษเลยก็เก็บกระดาษปั๊บมันแบบ surprise motherfucker
เออก็อาจจะเป็นนะ
แหม
อันนี้ก็ซูมเข้าซูม
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
ชีวิตนี้ไม่มีวันเริ่ม
ประกาศเด็กหายอ่ะเมื่อกี้
เลือน หายไปไหนไอสัตว์ โอ้กูจะตกคลอง โอ้นู่นไงอยู่นู่น
ใจเย็นๆนะครับ ไหนไหนไหน
มันอยู่ตรงนู่น
โอ้โห
ไอตรงที่ผมเจอครั้งแรก
ภาพแตก อ๋อ ยังยืนเป็นพระเอก MV อยู่เลยเหรอ
ใช่ มึงคิดว่ากูถ่าย Discovery เหรอมึงคิดว่ากูถ่ายสัตว์โลกน่ารักเหรอฮะ
โลกเขาคิดว่าคุณมาถ่าย MV เพลงไงฮะ cover EXO ไง
เจ็บนี้อีกนาน เดี๋ยวตอนนี้ ดูไงมันยืนอยู่นู่นมันยืนอยู่นู่นโอเคโอเค
โอ้โหอยู่สกไกลเลยนะพี่
Hello there ดู
ไอ้เชี่ย
เหมือนว่ามันจะเดินมาด้วยนะแต่ที่จริงมันไม่เดินมันยืนอยู่นิ่ง เพราะเป็นกราฟิกเรา
เหมือนไลออนคิง
กากเฉยๆแหละ เปิด generator ต่อไป
เฮ้ย ภารกิจไม่ใช่เก็บกระดาษเหรอวะ
เหมือนว่าเราจะเดินไปที่ไหนสักแห่งก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บกระดาษที่หลังอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เฮ้ยมีโอกาสฉากจบน่าจะเปลี่ยนนะเนี่ยถ้างั้น
บาบาบา
เพราะไม่เคยเห็นฉากจบของเวอร์ชันนี้เหมือนกัน
ใช่ผมไม่ได้ดูของพี่เอกเลยดูแค่ part แรกแล้วก็เลิกดู
ผมเคยดูตอนจบมาผมจะมาดูเดี๋ยวทุยจะมาดูดีกว่าว่าตอนจบมันเป็นยังไงไม่เคยเห็นจริงๆแบบนี้
เราต้องมองกับพี่เขาไว้เดี๋ยวพี่เขาจะจับ เราจะจับตาพี่เขาไว้ จับตาจับตูดแล้วจับหู ตรงนี้
ถ้าจับตาต้องเดินไปใกล้ๆอ่ะจะได้จับถูก
โอ้ มึงไม่ต้องทำเสียงหลอนใส่กูเลย
เฮ้ยพี่เขาว้ามาอย่างไร
หาย
พี่เขา
พี่แกหาย
พี่เขาเปิดวาร์ปแล้วไปเร็วปักวาน
โอ้พี่แกหายว่ะ ตอนนี้หาก่อนเถอะ ตอนนี้หาพี่แกก่อนเถอะนะไอ้แป้นาขาวเขาจะทวงหนี้เลยเว้ย
เหมือนผมบอกเลย
โอ้
โอ้โห
โห
โคตรเท่
มึงชิดเลยอ่ะ
โคตรเท่
โอ้ผ
โอ้
มขอไม่ไปบ้านนั้นแล้วกันนะบ้านนั้นก็จะมีแค่รูปไอ้ครอบครัวเฉยๆ
โห
โอ้ยตัวใหญ่ขึ้นโอ้ยตัวใหญ่ขึ้น
เท่มากเลยอ่ะ โอ้โหตัวอย่างใหญ่ โอ้ my god
พี่มึงเล่นกูแล้วเหรอ
โอ้ my god นี่มองตรงนี้โคตรหลอนน่ะเอ้ย
จับตาพี่แกเขาไว้เราจะเดินไปกระท่อมหลังนึงหลังข้างหลังเราเนี่ยแหละ โดยที่เราจับตาพี่แกเขาไว้
โอ้
อ้าวไอสัตว์กูทางตันอีกไอ้เหี้ยโอ้
มองไปพี่เขาโอยังอยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่ โดยพลังแห่งอลันเวก สื่อ เจ้าต้องสลายไปกับแสงไฟ
ไปฉาย Alan Wake Alan Wake ภาคอะไรครับ
อโพคาลิปครับ มีด้วยเหรอ
Alan Wake Slender
เนี่ยดู
เขาไม่เขา
เนี่ยซูม
ได้ถูกดูดไปนิยายเรื่องอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ไอเนี่ยดูมาซูมแสงให้ด้วยอ่ะ
ซูมแสงเหมือน Alan Wake เด๊ะเด๊ะ
จริงๆเขาเรียกว่าปะอ่ะเปลี่ยนเป็นแสงแรงสูง เนี่ยมีกระท่อมหลังหนึ่ง
ใช่ ระวังข้างหลัง
โอ้มันคงไม่มีสองตัวละมั้งสองตัวนี่กูคงเลิกเล่นไปนานแล้ว
ถ้ามีสองตัวนี่เปิดตำนาน Slender 2
กูจะเลิกเล่นเลยนะ อ้าวโอ้โหติดหินโหยเราก็ตกใจ เดี๋ยวก่อนเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้กระท่อม โอ้ โอ้ where you are where you are
Here you are Here you are
where you are สุดยอด
โอ้กูมอง360องศาเลยมันอยู่ไหนวะ
ทีวีเลยครับ เฮ้ยมันเห็นแวบๆเมื่อกี้
มันอยู่ไหนอะ
เห็นแวบๆแล้วมันก็พุบหายไปเลยเมื่อกี้
มันถ้ามันจะหายไปมันก็ต้องมีแบบวาร์ปไปวาร์ปเราก่อน
สงสัยตาฝาด โอ้เขาวาร์ปได้ขนาดนี้แม่งอัพรองเท้าวาร์ปชัวร์
โอ้โห กดปิดประตูไม่ได้อีกโหมึงให้กูปิดเถอะ นะ
ไปวัดมาต้องพึ่ง
ทำใจเว้ย ชีวิตเรามันต้องสู้ต่อไป
ถ้าอยากสนุกให้เปิดกด shift tab browser YouTube ฮะความน่ากลัวจะหายไปเลย
ตอนนี้เราจะไปอีกฟากป่าหนึ่งมึงจะไปทำไมวะ
ต่อไปนี่ตกลงภารกิจเราต้องทำอะไรต่อวะครับเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โหบรรยากาศบ้านนี่แม่งอย่างกับบ้านยุคปี80
โอ้อ่ะเอ้ยมันมีกระดาษอยู่ตรงนู้นด้วยว่ะ
เสียวๆว่าเดินไปเก็บปุ๊บหันหลังมาแล้วมันจะ surprise motherfucker
โอ้โห เหี้ยกูกลัวเสียงเพลงเกมนี่แหละไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
โอ้โหเดี๋ยวว่ามาจริง
เดินมาสมุดปั๊บมันก็ทึงทึงทึง ไอ้สัตว์เอ้ย
ๆทำให้โคตรหลุน ใครสร้างอย่างให้กูรู้นะมึงบริษัทไหนว่าสร้าง
อ้าว save point เหรอแล้ว
อ้าวเฮ้ยจอดำ
โอ้โหมึงเกริ่นนำเรื่องใช่ไหม
โอ้โหมึงเพิ่งเริ่มเกม Slender
มึงเกริ่นนำเรื่องใช่ไหมโอ้ไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้โห นั่นก็ขอจบ part 2แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไป
เดี๋ยว
ยังไงต่อดีวะโอ้โห แสงสีสดใสสีม่วงสับฉับไว
ที่ไหนครับ โอ้โห
มันปิดประตูให้เรียบร้อยเลย
คุณนี่เลิกเล่นเลยเหรอ
โอเค
โอ้มันเปิดให้อยู่เห็นไหม
เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนโอเค17
นำทางสู่อนาคต
นาทีละอะ
7นาทีเอาให้ครบ
โอ้โหสู่โลกมืดของแท้จริง
15นาที โอ้โหเข้าสู่ยุคเที่ยงคืน
โอ้โหลองดูข้างหน้าลองดูข้างนอกดิ
คืนยามหลงโอ้โหแม่งแบบ
นั่น
ให้อารมณ์เกม horror สุดๆ
ก็ขอจบ part ได้ไหมเนี่ย17 นาทีก็เอา
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ปิดไฟฉายนี่แม่งเป็นไอ้เหี้ยอะไรที่แบบอ๋อมันอยู่ไม่ได้
เฮ้ยอะไรขาวๆตรงนู้น
เฮ้ยอะไรขาวๆอะไรวะน่ะเดี๋ยวซูมดิ
ซูม เอาหาย
อ้าว
คงจะเป็นหินมั้ง
กิ่งไม้ปะวะ ว่าเห็นว่าพวกเราดิเห็นอะไรก็หลอนหมดเลยระวังซูมซูม
อ่ะ โอ้ยอย่าบอกนะภารกิจเราให้ไปตรงนู้นน่ะ
เออเลิกซูม ผมว่าน่าจะใช่
โอเค
แต่ต้องผ่านอะไรเยอะเลยกว่าจะไปตรงนู้นได้นะ
จำได้มันไม่ได้มีแค่ Slender Man พักเนี่ยมันมีไอ้ฮูด หน้าผีอีก
โหหน้าผีนี่เด็ดกว่า Slender Man อีกนะ
โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe and Share ใน YouTube นะครับหลังจากคราวนี้ก็ ไซโยนาระครับมันเป็นบทเกริ่นนำเรื่องที่แบบ ทำให้กูหลอนขี้แตกมาก
Amazing อินไทย
นะ มึงพับได้หลายจุดมากเลยไอ้แปะหน้าขาวมึง
ไม่น่าเชื่อว่านั่นเป็นบทเกริ่นเรื่องเหมือน teaser เกมเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวติดตาม part หน้าเลย part อันนี้ก็เป็น part 2แล้ว ก็ไซโยนาระครับผมไม่กล้าไปต่อเพราะมันอยู่สู่โลกสู่ยุคมืดของจริงแล้ว
Welcome to the dark side.
นั้นก็ bye bye ครับ bye bye กับคนดูหน่อย
Yeah.
หรือจะ cast part 3ต่อเลยดีวะ
แล้วแต่
โอเค นั้นก็ bye bye เลยครับ bye bye